อ่ะสวัสดีครับ โอ้ ไม่ได้เจอกันหลายคลิปเนาะก็ไม่ได้ออกเสียงอะไรมากมาย เพราะว่าตอนนี้ก็คือ อ่างานมันค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยทำไล่เคลียร์ให้นะครับ Matrix Matrix ผมเอาขึ้นแล้วนะ แต่ตอนนี้ก็คือกำลัง ไล่เช็คระบบให้อยู่นะครับก็รอสักแป๊บหนึ่ง เอฟ ที ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ก็ตอนนี้รอ speed อยู่นะครับอ่าสวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ กับร้านมิวกแม็กทอยครับผม ก็ วันนี้นะครับ พอดีอ่า มีน่าจะ น่าจะแฟนคลับแฟนเพจนี่แหละครับ ก็คือเป็นแฟนคลับของร้านนะครับ ก็ไป สอยเจ้าตัวนี้มานะครับ ตัวเฟสทูตัวนี้นะครับ มาราคาก็น่าจะดุเดือดเหมือนกันนะครับ ถ้าซื้อใน Lazada Shopee ผมว่าน่าจะหลายตังค์อยู่ แต่คราวนี้ปัญหาก็คือต่อแอปนะครับ ต่อแอป แล้วก็ต่ออ่า Wi-Fi ต่อกล้อง ไม่ไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่า ในคู่มือดูแล้วมันงงๆ แล้วต่อไม่ได้ก็เลยส่งมาให้ช่วยต่อให้หน่อย แล้วก็ให้ทำ ช่วยทำวิดีโอให้หน่อย ผมก็จะแค่ต่อกล้องให้เฉยนะ แล้วก็ไอ้นี่ก็ หลักการนะครับของโดรนพวกนี้เมื่อกี้ก็ลองทำไปแล้วล่ะ แต่ก็จบละ หลักการนะครับ โดรนโดรนพวกนี้นะครับ ก่อนอื่นเราไปสแกนนะครับ คิว อาร์ code คิว อาร์ code ก็คือตัวนี้นะครับ ดาวน์โหลดแอปก็คือตัวนี้ที่อยู่ในคู่มือเขานะครับ ดาวน์โหลดอยู่ในคู่มือนะครับ ถ้าเปิดตามคู่มือของเขา มันก็จะบอกบอกทั้งหมดเลยนะครับ ว่ามันทำงานยังไงแบบไหนนะครับ เอาตั้งแต่ อุปกรณ์ถือว่าเป็นโดรนที่ อยู่ในสเปคที่สูงเหมือนกันนะครับ เท่าที่ผมเห็นในรีวิวของต่างประเทศนะ ส่วนตัวผมผมจะไม่บินนะครับ ลำนี้ก็คือเอาแค่ต่อกล้องให้เฉยๆนะครับ แล้วก็ ต่อสัญญาณ Wi-Fi ให้ว่ามันสามารถต่อกล้องได้นะครับ เนื่องจากว่าโจทย์ที่มาก็คือเอามาแล้วไม่สามารถเล่นได้ เนื่องจากว่าต่อกล้องไม่ได้นะครับ ก็คือต่อสัญญาณภาพเข้าโทรศัพท์มือถือไม่ได้ ก็เลยไม่ไม่ไม่กล้าที่จะบิน โอเค แป๊บนึงแป๊บนึง ฮัลโหลครับ ครับผม โอเค มามามาเข้ามาเลยเข้ามาเลยครับ <laughs> ลองเข้ามาครับ เข้ามาดู <laughs> อืมใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวจ่ายผิดอีกหรืองานงอก <laughs> ครับผม อ่ะต่อกัน พอดีก็มาส่งของ ก็ อย่างตัวนี้นะครับ ก็จะเขาก็จะบอกวิธีนะครับ ว่าขั้นตอนที่หนึ่งสองสามสี่เดี๋ยวผมขออนุญาตไปโอนตังค์ให้เขาก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวมาคุยกันต่อ อ่ะ สวัสดีครับอ่ะมาต่อกัน พอดี ไปเคลียร์ฝั่งโน้น เอ่อเราจะมองเห็นนะ แอปมันก็จะมีเขาเรียกว่าตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างหรือว่าคู่มือเขาก็จะมีวิธีการโหลดแอปนะครับ โหลดแอปก็คือให้เราเข้าไปที่ ไลน์ นะครับ ไลน์ แล้วก็สแกน คิว อาร์ code ของ ไลน์ นะครับ มันก็จะมี pop-up เล็กๆขึ้นมานะครับ ให้เราไปดาวน์โหลด <coughs> สมมุติว่าผมจะทำให้ดู ผมจะลบ ถ้าลบแอปออกเดี๋ยวงงอีก เอาเป็นว่าไอ้ดาวน์โหลดตรงนี้ผมว่าทุกคนน่าจะดาวน์โหลดได้นะดาวน์โหลดได้แล้วแหละก็คือเราเข้าไปที่ ไลน์ นะครับเพิ่มเพื่อนนะครับเพิ่มเพื่อนเสร็จปุ๊บสแกน คิว อาร์ Code นะครับสแกน คิว อาร์ Code ก็ปกติทั่วไปเลยมันก็จะมี pop-up ขึ้นแล้วเราคลิกเข้าไปปุ๊บมันก็จะอย่างอย่างของผมมันคือตัว iPhone เนาะ iPhone มันก็จะเป็น อ่า App Store นะครับก็จะเป็นตัว App Store เราก็ไปดาวน์โหลดตัวนี้มานะครับก็คือตัว C Fly ทู เนี่ยครับ เนี่ยชื่อตามชื่อมันเลยนะครับที่เป็น C Fly ทู เนี่ยครับพอเราดาวน์โหลดมาเสร็จนะครับคราวนี้มันจะเข้าไปในโหมดของผมว่าทุกคนอะที่งงๆก็คือ โหมดในการติดตั้งนะครับหรือว่าเข้าเขาเรียกว่า เข้าไป register นะครับก็คือเป็นช่วงของการสมัครนะการสมัครของเรามันก็จะมีช่องให้ใส่นะครับข้างบนก็จะเป็นตัว user เอจูตัวตัวอีเมลนะครับอีเมลก็คือให้เราเข้าไปเลยอีเมลก็คือเป็นอีเมลที่เราใช้อยู่ปัจจุบันนะครับส่วน password เขาก็ขออยู่ที่แปด ตัวอักษรขึ้นไปนะครับก็จะมีตัวภาษาอังกฤษตัวหนึ่งสองตัวก็ได้แล้วก็รวมกับตัวเลขนะครับก็คือแปดตัวขึ้นไปนะครับ ส่วนตัวที่สามนะครับตัวที่สามที่เขาบอกว่าเป็น get code เนี่ยครับตัวเนี้ยที่ทุกคนจะเจอกันก็คือตัวนี้นะครับตัว get code ตัวนี้นะครับพอดีผมเข้าไปแล้วแล้วคราวนี้ ถ้าลบออกมันก็ต้องใช้อีเมลเดิมพอใช้อีเมลเดิมไอ้ตัว get code เนี่ยมันจะไม่มีไม่มีโผล่ขึ้นมาเนาะพอไม่มีโผล่ขึ้นมามันก็จะไม่ไม่มีเขาเรียก step นี้นะครับ step นี้เอาช้าๆไปด้วยกันนะครับก็คือ พอเรา พิมพ์อีเมลเข้าไปนะครับพิมพ์อีเมลพิมพ์รหัสเสร็จนะครับตัว get code เนี่ยให้เราใส่ตัวเลขอะไรก็ได้นะครับใส่เข้าไปหนึ่งตัวนะครับหรือสองตัวก็ได้แล้วให้เรากด register นะครับ พอเราเรากด register ปุ๊บ มันก็จะมี pop up โผล่ขึ้นมาเพื่อที่จะให้เรามาใส่ตัวเลขตรง get code ตัวนี้นะครับ แล้วคราวนี้ให้เราย้อนไปที่อีเมลที่เราสมัครไว้นะครับอีเมลที่เราสมัครไว้อย่างของผมผมจะเปิดให้ดู <coughs> เนี่ย อีเมลที่เราสมัครไว้นะครับของผมมันก็ขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็ได้ get code ขึ้นมาก็คือตัวนี้ครับ เจ็ดเจ็ดห้าแปดห้าสอง ก็คือเป็นเป็นอีเมลนะครับแต่ว่ามันจะใช้ระยะเวลาคือสิบนาทีไม่เกินนะครับเขาก็จะเข้าตรงที่ตรงนี้นะครับมันก็นับถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับตรงเนี้ย นับถอยหลังไปเรื่อยคราวนี้เราก็ เอาตัวเลขตรงนั้นมาลงนะครับพอลงเสร็จปุ๊บเราก็ register เข้าไปนะครับพอ register คราวนี้เขาก็จะให้เรา login นะครับการ login เราต้องติ๊กตัวเล็กๆตัวนี้นะครับทุกครั้งนะครับต้องติ๊กมันจะมีช่องเล็กๆตัวนี้ก็คือเป็นการยอมรับนะครับติ๊กเข้าไปแล้วก็ register เข้าไปพอ register ได้เสร็จปุ๊บ คราวนี้การที่ ตัวโดรนนะครับหรือว่าตัวแอปต่อกับโดรนได้ก็ต่อเมื่อนะครับ เราจะต้องมาเปิด Wi-Fi อ้าวผมไปถึง step นี้แล้วน่าจะเข้าใจแล้วแหละ เอาง่ายๆ พอดีมันผมขี้เกียจไปลบของตัวเองออก แล้วก็มาเข้าใหม่ให้ให้ให้ดูครับ เพราะว่ามัน มันค่อนข้างไอ้นี่ ไหนๆก็ เพราะว่าใช้ ใช้อีเมลอยู่แค่ตัวเดียวเนาะลบเข้าลบออกเดี๋ยวมัน error ก็เลยขออนุญาต เนื่องจากว่าเมื่อกี้ก็ลองทำดู เพราะว่านี่ก็ครั้งแรกเหมือนกัน นะครับ กับตัวนี้ผมกลัวว่ามันจะไม่เหมือนตัวอื่น ก็เลยไม่ได้ทำคลิปไว้หรอก <coughs> ตัวนี้ก็ เปิดสวิตช์ครับ อ่า แบตเตอรี่มีสองก้อนนะครับ มีสองเม็ดนะ แบตเตอรี่ตอนนี้มีสองเม็ด แล้วก็เปิดตัว รีโมทนะครับ โอเค คราวนี้คือรอนะครับ เราจะมองเห็นว่ากล้องมันจะ reset ตัวมันเองนะครับ หมุนหนึ่งรอบนะครับ เหมือนโดรนทั่วไปที่เป็น ก็เรียกว่าสเปคสูงๆหน่อยนะครับ มันจะ reset ตัวเองเหมือนพวก Hubsan พวกอะไรเนี่ยครับ มันจะ reset ตัวเองก่อนหนึ่งรอบนะครับ <coughs> พอเราได้ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เราจะมองเห็น gimbal มันสั่งการนะครับ พอเราได้ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แอปที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะครับ อย่างตัวนี้แอปที่โหลดมาใช่ไหม คลิกเข้าไปอย่างเงี้ย <coughs> อย่างตอนเนี้ย เขาจะบอกว่าให้เรา connect นะครับ จังหวะที่เราต่อตรงนี้นะครับ มัน connect ไม่ได้ใช่ไหม ให้เราไปเข้าที่ ตั้งค่านะครับ ค้นหาสัญญาณ Wi-Fi เพราะตัวโดรนมันจะปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ออกมา อันนี้คือ จี พี เอส น่าจะ on Wi-Fi ของเขาก็คือเป็นตัวชื่อนี้เลยนะครับ Ground บี เอฟ ศูนย์ ศูนย์ ห้า เอ นะครับ ตามนี้เลย พอเราต่อเสร็จถูกไหม ต่อเสร็จก็ เนี่ยเห็นไหมมันจะขึ้นให้ connect เลย พอพอสมมุติว่าต่อปุ๊บ ต่อ connect connect ของเราคือตัวไหนปุ๊บ next step back กลับ โอ้ โทษทีแป๊บหนึ่ง ชึบ เดี๋ยวนะ ตัวนี้อ๋อผมรู้แล้ว ตัวนี้ก่อน connect อ่ะ มันจะต้องใช้อินเทอร์เน็ตข้างนอกก่อน โทษทีนะครับ ครั้งแรกเหมือนกันนะ ช้าๆ ตัวนี้ก่อน connect นะครับ อย่าเพิ่งไปต่อ Wi-Fi ของเขานะครับ ให้เป็น Wi-Fi ของเราซะก่อนนะครับ อย่างผมผมก็ใช้ Wi-Fi ของร้านก่อนนะครับ ต่อ Wi-Fi ร้านฟึบ แล้ว เข้าไปที่ แอปของเขานะครับ แล้วก็ไปที่ Connect next step <coughs> อ้าว เมื่อกี้มันยังต่อได้อยู่นี่หว่า ตัวนี้เหรอ ใช่ เดี๋ยว แลดูจะยากแล้วเราอะ ปุ๊บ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  ซี กิ้งทำงานได้อยู่เลย ปุ๊บ โอ้ โถ โทษที <laughs> มือมันลั่น เมื่อกี้ ต้องรอให้มัน connect ก่อน เพราะมันกำลัง search หากันตอนที่เราต่อสัญญาณ Wi-Fi ของโดรนใช่ไหม มาแล้วนะ ผมบอกแล้วครั้งแรก ครั้งแรกนะสำหรับเจ้าตัวนี้คือครั้งแรกของผมเหมือนกัน เพราะว่าผมไม่เคยเล่นนะครับ อันนี้ก็คือได้โจทย์มาก็คือให้มาต่อสัญญาณ Wi-Fi ให้นะครับ ผมก็มาลองต่อแล้วก็ ไม้นี้ให้เฉยนะครับ เนี่ย ซูมก็เป็นซูมแบบดิจิตอลนะครับ ก็โอเค ก็ใช้งานได้ครับ ส่วนบินก็ต้องให้เจ้าตัวไปลองบินดูเนาะ เพราะว่าโจทย์ที่ได้ก็คือแค่ให้เอามาต่อสัญญาณ Wi-Fi ว่าต่อยังไงนะครับ อ่ะ step แรกเนาะ step แรกก็คือ ให้เรา ออกก่อนนะ step แรกนะครับ เป็นโหลดแอปนะครับ โหลดแอปมานะครับ พอโหลดแอปมาปุ๊บ มันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้นะครับ ในจังหวะของหน้าแอปนะครับ อย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกไปนะครับ <coughs> โหลดหน้าโหลดแอปมานะครับ โหลดแอปเสร็จปุ๊บ เนื่องจากว่าผมทำไปแล้วรอบนึงนะครับ คราวนี้ผมมาอธิบายแล้วกัน โหลดแอปมาเสร็จนะครับ โหลดแอปเสร็จปุ๊บ มันก็ยื่นแอปแอปอย่างนี้ใช่ไหม ให้เราใส่ อีเมลที่เราใช้งานอยู่นะครับ แล้วก็ใส่ password ที่เรา ต้องการใช้กับแอปนี้นะครับ ตัวไหนก็ได้ที่มันมีตัวเลขหรือตัวอักษรรวมกันแปดตัวขึ้นไปนะครับ แล้วก็ใส่ตัวเลขหรือตัวอักษรอะไรก็ได้อยู่ตรง get code ตัวนี้นะครับหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็โหลดกด register นะครับ พอกด register ปุ๊บ ไอตัวเลขตรงเนี้ยเขาจะมีเขาจะมีส่งตัวโค้ดตัวเนี้ยไปที่อีเมลที่เราสมัครนะครับ ไปที่อีเมลที่เราสมัครนะ ให้เราไปเปิดอีเมลณเวลานั้นเลยเหมือนกับที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้พอไปเปิดอีเมลเวลานั้นปุ๊บมันก็จะมีโผล่ขึ้นมานะครับ ประมาณแปดตัวอักษรถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วคราวนี้เราก็เอาเอาเอาตัวตัวเลขตรงนั้นอ่ะเหมือนอตัวเลข โอ พี ดี ครับ แต่ว่าเขาส่งไปที่อีเมลเนาะก็เอามาลงตรงนี้นะครับ ระยะเวลาของมันก็คือสิบนาทีนะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บ พอใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บก็กด register เลยครับ ก็กดปุ๊บสมัครเข้าไป พอสมัครเข้าไปปุ๊บเขาก็จะให้เรามา login นะครับ คราวนี้ login มันก็คือตัวนี้เลย ก็คือตัวอีเมลแล้วก็ password ที่เราใส่กันนะครับ แล้วก็ login เข้าไป เวลากด login บางคนจะเห็นหมู่ไอตัวเล็กๆเนี่ยตัวตัวตัวเล็กๆตรงนี้นะครับ เราต้องต้องกดเข้าไปด้วยนะครับ ถ้าเราไม่กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเหมือนกับว่าคุณต้องมีการยอมรับอะไรไหมอย่างเงี้ย คือให้เรากดติ๊ก ช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆนี้ด้วยนะครับ หรือถึงจะกด ล็อกอินเข้าไปได้นะครับ พอล็อกอินเข้าไปเสร็จมันจะขึ้นหน้านี้นะครับ อย่างเมื่อกี้ที่ผมทำให้ดู พอขึ้นหน้านี้เสร็จปุ๊บคราวนี้ มันจะขึ้น Connect นะครับ จังหวะที่มัน Connect ตรงนี้ให้เรามาเปิดสัญญาณ Wi-Fi ของ โทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็คลิกไปตรงที่คำว่าที่มีชื่อก็ชื่อว่า Ground นะครับ ตัวเนี้ยนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้ว รอเวลาสักระยะหนึ่ง เพราะเมื่อกี้ผมเข้าไปแล้วมัน ผมกดคลิกมันออกไวเกินไป เนี่ย กดคลิกเข้าไปปุ๊บ รอให้มัน connect ก่อนเนี่ยพอมัน connect ปุ๊บมันก็จะขึ้นอย่างนี้เลย แล้วมันก็บอกเลยว่าโดรนตัวเนี้ยมันคือรุ่นไหนนะครับนี่เห็นไหม ดี เอฟ แปดศูนย์แปดเนี่ย แล้วก็กด เข้าไป ตรงเนี้ยก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับไอเนี้ยโดรนมันตัดแล้ว เนื่องจากว่าเราไม่บินนะ โอเค เคลียร์ก็จะประมาณนี้ครับ โอเคครับ ส่วนบินก็เดี๋ยวให้เจ้าตัวไออันนี้คือ มันตัดเนื่องจากว่าเราเราไม่บินเขานะครับ เราแค่เปิดนะครับ สัญญาณตัดมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เวลาปิดก็ โอเค double click หนึ่งครั้งแล้วกดค้างนะครับ ตัวนี้ก็จะประมาณนี้ โอเคครับ สวัสดีครับ จบแล้ว ได้แล้วล่ะ โอเคครับ สวัสดีครับ